นี้อายุ 44 มีคนปรามาสมาก่อนหน้านี้ วันนี้กลายชนะได้
ก็ ทุกอย่างมันก็มีอุปสรรคเสมอ นะครับ หลายๆคน ก็มองเรื่องอายุเป็นเกณฑ์ จริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ย มันออกได้ทุกวัยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ใหญ่มาก นะครับแต่ว่ากีฬามวยก็เป็นกีฬาที่ มีความมีอันตราย นะครับ ผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับ ขอบคุณก้อย กับดามิสา นะครับคุณลูกไม่มีโอกาส ได้ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง นะครับก็รู้ว่ารักพ่อรักดอมนะครับแล้วก็เป็นห่วงไม่อยากให้เราเจ็บตัว ก็ขอโทษที่ทำให้เสียใจก็ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ก้อยกับดามิยอมให้ดอมได้มา รายการ 10 Fight 10 ซีซั่น 2 นะครับก็คงจะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วล่ะ <laughs> นะก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอโทษจริงๆขอโทษจากใจ ครับอ่ะ
ผมขอกลับมาในเกมนิดนึง
ครับ
ตั้งแต่ยกแรกเลยสุดท้ายวันที่เราออกหมัดได้ค่อนข้างจะเป็นต่อตั้งแต่ยกแรกเลยรู้สึกไหมว่าเราได้เปรียบในยกแรก
มันประมาทไม่ได้จริงๆครับอย่างที่บอกอาร์ตอ่อนกว่าถึง7ปีแล้วก็ ความแข็งแรงของร่างกายเขามีค่อนข้างมาก แล้วก็หลายๆครั้งที่มันออกพร้อมกันซึ่งจริงๆแล้ว เราคิดอยู่ว่าเราน่าจะได้สักจังหวะ2แต่ก็ไม่ทัน หลบหมัดแรกเขาก็ไม่ทันสวนได้ก็สวนคือแบบมันซื้อไปแล้วอ่ะเราเจ็บตัวแล้วคือมันต้องโดนแล้วอ่ะเราก็เลยแบบมันเหมือนบางหมัดก็เลี่ยงไม่ได้ แต่ก็โชคดีที่ว่าแบบเรา ก็มีคอมโบมีอะไรหลายๆอย่าง ที่เราตามมา ซึ่งในช่วงยกหลังๆก็จะมีการออกคอมโบรูปแบบอื่นๆ เช่นอย่างอัปเปอร์คัตบ้างเล่นอะไรบ้างนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอาร์ตเขาก็แข็งแรงจริงๆ แข็งแรงจริงๆ
ยกสุดท้ายเป็นการแลกหมัดกันการสามตรงนั้นตรวจสภาพร่างกายแค่ไหนคิดว่า ค่อนข้างจะชัวร์แบบว่าเราจะชนะแน่จะยืนไหวแน่ในช่วง
คือ หลายๆอย่างทางทีมนะทางมุมเราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างดีแล้วก็เขาก็ดูอาการให้เราเพราะว่าบางทีเราบอกเขาแล้วว่าพวกนี้มันเป็นการวางแผนนะ ถ้าเกิดเราแบบเราอยู่ในเกมเราอาจจะมองได้ไม่ดีนัก ช่วยมองเราด้วยช่วยมองให้เราด้วยแล้วก็ที่เหลือก็ เขาก็บอกว่าทางนั้นก็ท่าทางจะหมดพอสมควรก็ลองดูแม้แต่ยก3เองก็อย่าประมาทเพราะถึงแม้ว่า2ยกเราจะเป็นต่อดังนั้นยกที่3เนี่ยโอกาสที่เขาจะบุกเข้ามาเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนี่ก็ต้องระวัง อย่าให้หลุดจากเดิม แล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่ก็พยายามใช้ ต่อยด้วยสติ อย่าบุ่มบาม ก็ยังรักษาไว้เหมือนเดิม ครับ
ได้มีการพูดคุยกับอาร์ต
ก็อย่างที่เห็นบนเวทีครับเราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้คุยอะไรมากนะครับซึ่งอาร์ตเองก็บอกแล้วว่าเอ้ย เราทำในสิ่งที่เราต้องทำ นะครับแล้วเราก็ขึ้นมา เราเป็นคู่เปิด หลายๆคน มองว่ามัน มวยดาราปีที่แล้วซีซั่นนี้เรามันก็มีดราม่าค่อนข้างเยอะ เราก็มีแรงกดดันอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราก็เป็นทีมที่เรา <laughs> ไม่ชนะ นะครับแต่ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกันเองในทีมนะครับแม้แต่โค้ชอองตวนเองก็ ปรับทัศนคติใหม่ ซึ่งเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันมากขึ้น เราก็พยายามที่จะซ้อมให้มันสนุกมากขึ้น นะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำ คืออย่างที่เห็นนะเราก็ค่อนข้างที่หลายๆคนจะถามผมว่าแบบ ดูผมไม่ค่อยตื่นเต้น เพราะว่าจริงๆแล้วแบบเข็มขัดเส้นนี้มันก็ เป็นความสำเร็จของทีม ไม่ได้เป็นความสำเร็จของผม แต่อย่างหนึ่งที่เราได้มาคือเราได้ความ มั่นใจเราได้ความเชื่อมั่น เพราะเราสร้างความเชื่อมั่นให้คนในทีม อย่างที่ขอโทษก้อยกับลูกไปเมื่อกี้นะครับ เขาก็ห่วงเพราะว่าเราก็อายุมากแล้ว นะครับแล้วก็คิดว่าแบบไอ้เรื่องแบบนี้คือมันไม่น่าจะต้องแบบมาเจออะไรแบบนี้ นะครับแต่เราก็คิดว่า ก็เป็นเครื่องยืนยันได้
อย่างเวทีนี้ให้อะไรพี่บ้างคะ
หลายอย่างครับต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติหลายอย่าง ต้องยอมล้ม เพื่อที่จะได้ลุกต้อง เคารพต้องให้เกียรติ ในสิ่งที่เรากำลังจะทำใหม่ การเริ่มต้นใหม่มันก็เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับคน ที่ มีอายุอย่างผม ดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าผมทำได้ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ ก็อยากจะให้ทุกคนไม่ว่าจะตั้งใจอยากจะทำอะไร หรือแม้แต่ออกกำลังกายไม่ต้องมาโอ้โหหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้หรอกแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนเล็งเห็น ไม่มีคำว่าสาย นะครับ
สุดท้ายให้ฝากถึงพี่เป้หน่อย
<coughs> เป้ครับเต็มที่นะครับเป้เองก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาของงานเป้เยอะมากนะครับเราก็ต้องแบ่งเวลาค่อนข้างเยอะก็เป็นกำลังใจให้เป้นะครับส่วนนัท ของภูมิเราก็โอ้โหนี่ไลน์นี้ก็ฟิตเหลือเกินนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับรู้จักกันทั้งสองคนเลย มันๆสนุกสนุกปลอดภัยนะครับเต็มที่ ขอบคุณครับ